สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านลุงพลนะคะ ลุงพลป้าแตนกำลังทำต้นกฐินอยู่นะคะ แล้วก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะคะ มาร่วมทำบุญด้วยนะคะ ก็เป็นการผูกใบเงินใบโทโพเงินโพทองนะคะ
ในวันพุธ
กฐินมีทั้งหมด9กองค่ะ
ใช่ไหม
ป้าแตนกำลังประชาสัมพันธ์นะคะ
บอกว่าพุธที่3วันนี้อะไรก่อนนี่ลุงป้าไม่รับรู้นะคะ เริ่มโพสต์วันพุธที่13นะคะในการร่วมทำ
พี่หวังไม่ไทยเหรอ
ไปรับน้องนาเดียวกัน ป้าแตนค่ะ
จ้าจ้า
ก็จะแจ้งให้ผมทราบครับ
แกจัดบ้านนะคะ
เราต้องไป ลุง กฐินเนี่ยครับวันที่3กฐินแรกของวัดกลาง ที่3กฐินแรกของวัดกลาง
ป้าแตนแจ้งโปรดทราบ
เน็ตกันหรือเปล่า แย่งเน็ตกันไหมเนี่ย
ไป
เรียกมาเยอะๆครบ1,000จะเปิดชิปโป้ให้
ป้าแตนป้าแตนถ้าสมมติว่าเราทำได้
รอครับป้า
ช่องเน้นกด
ใช่ครับจะดูช่องไหนไม่ได้
เราจะปักหมุดบัญชีนะ
เข็มเด้อมาร่วมกันได้แล้วเข็มเด้อ
มาอันใหญ่ๆนะมาร่วมไว้
มีดไฟบอกมีเจ้านะคะ
จ้า ได้ไปรับร้านบ่
เข็มใหญ่ๆนะมาทางนี้หน่อยเด้อ
ไม่เสร็จจะกลับมาใหม่
จะเอาไว้
ครับ
เอาอันมาสักเล่มอันนี้เขานะมาสักเล่ม
8ครับ
อ่ะโดนเอาไปส่งจะโดนอะไรนับไปส่ง
เข้าไปเข้าไป
อันใหญ่ๆนะของข่อยอันน้อยๆของเขา
น้อยๆมาด้วย
มัดเสร็จแล้ว
ไปลงที่
วันพุธที่ 13บัญชีจะโพสต์ได้วันพุธที่ 13 ถ้าโพสต์ก่อนหน้าป้าแตนบอกว่าป้าแตนจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ต้องวันที่ 13 เท่านั้นที่จะโพสต์หมายเลขบัญชีทุกวัดได้
ที่ลุงบอกว่าจะค่อยโพสต์พร้อมกัน
ใช่ค่ะโพสต์พร้อมกันในวันพุธ
ใช่ไหมเนี่ย
มีคนโพสต์แล้ว
โอเคนะคะเมื่อกี้ลุงปิดเพลงแล้วนะเอาอย่างนี้นะ
ฟัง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 
เอาอย่างนี้นะคะทุกคน บัญชีนะคะ FC ถามมาเยอะมากว่า เปิดรับเลยไหมอะไรไหมนะคะ ป้าแจ้งตรงนี้ก่อนนะคะเท่าที่ฟังอยู่ตรงนี้นะ เราจะเริ่มติดป้ายบัญชี เปิดร่วมทำบุญนะคะกฐิน9วัดในวันพุธที่ 13 เท่านั้นนะคะจะเป็นต้นไปว่าง่ายๆจนกว่าจะไปถวายนะคะ วันพุธที่ 13 เราจะเริ่มแปะบัญชีที่ต้นกฐินนะคะเพราะฉะนั้นใครที่โพสต์ก่อนหรืออะไรก่อนตรงนี้นะ ป้าไม่แน่ใจว่า มาจากตรงไหนหรือใครโพสต์อันนี้ไม่รู้นะ แต่ถ้ามาจากลุงพลป้าแตนนะคะ เราจะเริ่มวันพุธที่ 13 นะคะ เป็นต้นไปค่ะจนกว่าเราจะไปถวาย ตามนี้นะคะ
วันแรกวันอะไรครับป้าพูดเลย
วันพุธที่ 13 เราถึงจะเริ่มแปะบัญชีใส่กับต้นกฐินทั้งหมด 9 ต้นนะคะนะ ถ้าใครมีการโพสต์ก่อนหรืออะไรก่อนตรงนี้
อะไรบ้างคะป้า
ป้าเนี่ย
อ่านชื่อวัดหน่อย
ป้าคะ
ชื่อวัดนะคะ
ถ้าสมมุติว่าเราขึ้นไลน์นี้ เราสามารถปักหมุดได้ทั้ง9วัดใช่ไหมคะ
ได้หลังจากที่เรา
ไม่ให้ปักวัดใดวัดหนึ่งเนาะ
ใช่ให้แปะ
ต้อง 9วัดเนาะ
ให้แปะทั้งหมด 9 วัดนะ ถ้าใครจะโพสอะไรก็ตามนะคะให้ทั้งหมดมีทั้งหมด 9 วัด ซึ่งมาเอาข้อมูลที่ป้ากับลุงเท่านั้นนะ ไม่เอาวัดใดวัดหนึ่งที่แบบโพสต์แบบวัดเดียวอย่างนี้ไม่เอา เอาทั้งหมด 9 วัด เพราะว่า FC บางคนอยากทำทั้งหมด 9 วัดก็ได้นะคะ โอนตามเขาเรียกว่า ตาม
ศรัทธาแรงศรัทธาเรา
ศรัทธาของเรานะ ตรงนี้นะคะ ทั้งหมด 9 วัดเราจะให้เดี๋ยวให้แอดมินปริ้นใบมา บัญชีทั้งหมด 9 วัด แล้วก็ทุกคนอยากไปโพสต์ไปอะไรก็ค่อยว่ากันไป ตรงนี้นะคะ
แต่เราเน้นว่าทั้ง
ร่วมทำบุญ
9วัด
ใช่ เราจะบอกว่าแต่ละวัดต้องการจะสร้างอะไรเราจะบอกเหตุผลไปด้วย ตรงนั้นนะคะ ให้โพสต์ด้วยกันทั้งหมด 9 วัดนะคะ ข้อมูลมาที่ป้าเดี๋ยวป้าแจกให้ในวันพุธที่ 13 นะคะทุกคน นะ เพื่อความเขาเรียกว่าเสมอภาคในการทำกฐินเริ่มต้นก็พร้อมกันปิดท้ายก็จะพร้อมกันนะคะ
แจ๋วค่ะแจ๋ว
โอเคไหมคะทุกคน
ป้า
23วันไหนป้า23วันไหน
ฮะ
เข็มหานนะครับ
เข็ม
เข็มเข็ม
เข็มแอซิดเฮียไปมาเฮือนแอซิดไปหาเข็มเด้อ
23วันไหนป้าบอกเลยก็หลุดการวันไหนมั่งวันไหนมั่งครับ
ผู้ใดเก็บเข็มมาตรงไหนเนี่ยเอามาขึ้นคนเด้อ
อันนี้นะคะ
อันนึง
อันนี้ตามนี้นะคะ 23 นะคะ 23 ตุลาคมที่วัดดานพระอินทร์นะคะ
ได้ออก
นิคมคำสร้อย อันนี้ลุงน่าจะร่วม สร้างโบสถ์กลางน้ำใช่ไหมลุง
อันนี้แว่นไผนี่
โบสถ์แก้วกลางน้ำตัวนี้นะคะ 24 ตุลาคม อันนี้วัดพุทธอะไรลุงลุงพูดไม่จบ
อำเภอคำชะอีเลยบอก
อันนี้อำเภอคำชะอีนะคะ 24 ตุลาที่อำเภอคำชะอี แล้วก็ 25 ตุลาวัดถ้ำผาป่องนะคะ26 ตุลาวัดป่าแสงทองอุดรนะคะ 29 ตุลาวัดบ้านกกตูมนะคะอำเภอดงหลวงนะ 30 ตุลาวัดป่าหนองแค่อำเภอโคกศรีสุพรรณนะคะ 31 ตุลาคมวัดป่าไม้พัฒนาบ้านป่าไม้นะคะ วันที่ 1 พฤศจิกาวัดจอมศรี อำเภอหลวงบ้านเปียดนะคะ และวัดสุดท้ายนะคะ วัดพระนานิวาสจังหวัดอุบลนะคะอำเภอตะการค่ะ
โอเคตามนี้
FC โปรดทราบนะคะ ก็ตามที่ป้าแตนพูดนะคะ ก็ทราบกัน
ป้าจะปริ้นใบแล้วก็ที่บัญชีอีกทีหนึ่ง
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวใส่หลายใบ
เออปินไป
ใช้ใบเดียวราคาขึ้นทาน
ชิด
หาเข็มหาเข็ม
หาเข็มไหวอยู่
ไปหมาเงื่อนไปเข็มเฮีย
อยากจำคนเดียวไอ้ชิดนะครับ
ไม่ เข็มอ่ะมันผมเอามาแปด
โอเคค่ะจะได้เข้าใจตามนี้นะ
ทีเดียวเลยนะครับ
ก็ตามนี้ครับ
ของเพิ่น
ตามนี้ครับ
ของเพิ่น